สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง After the Match นะครับ ประจำวันศุกร์ที่ 26 พฤษภาคม 2566 นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยหลังเกมนะครับ ผมก็ แพ้ไปตามระเบียบเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ มันไม่ได้ผิดความคาดหมายนะครับ แต่ว่า ทั้ง 4 ลูกที่เสียไปนี่มันแบบ ลูกหนึ่งฟรีคิก ลูก2เนี่ยต้องชมคาเซมิโร่ใช่ไหมของแมนยูที่ตักบอลข้ามนะครับ ลูก3เนี่ยโฟฟาน่าไปเสียเชิง แล้วก็ มันก็ดูไม่ค่อยชัดเจนมากอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันมีการปะทะกันนิดนึงนะครับผมก็เลยเป็นจุดโทษ แล้วก็บูโน่ยิงเข้าไปแล้วก็มีเหตุการณ์วุ่นวายนิดนึง นะครับผมระหว่างซานโชกับเอนโซนะแล้วก็ลูก4เนี่ยเป็นความผิดพลาดของโฟฟาน่าอีกแล้วนะครับ ส่งบอล ไปให้กับ ไม่แน่ใจว่าบูโน่เลยเปล่าแล้วก็ ปาดให้แรดฟอร์ดแล้วก็ ผมไม่ชัวร์นะอันนี้ไม่ชัวร์ลืมไปแล้ว คือแรดฟอร์ดหลุดเข้าไปยิงอ่ะแล้วก็ติดเซฟจังหวะแรกแต่ว่าบอลมันก็ปิ้นจะเข้าประตูแล้วก็ แรดฟอร์ดก็เข้าไปตามซ้ำเข้าไปนะครับ 4-0 แล้วเชลซีมาตีไข่แตกได้จากจัวเฟลิกนะลูกนี้ เป็นการแอสซิสต์ของฮากิมเซียที่โอเคที่ ฮาฟวอลเล่ตวัดมาเข้ามาตรงกลางแล้วก็ จัวเฟลิกลากบอลตั้งแต่ มันไม่ถึงแบบแดนตัวเองนะแต่ว่าคือเลยแดนแมนยูมานิดหนึ่งอ่ะเลยครึ่งวงกลมตรงนั้นอ่ะวงกลมกลางสนามเลยมานิดหนึ่งแล้วก็ลากเข้ามานะครับผมแล้วก็ ยิงยัดเสาแรกเข้าไปยิงเรียดเข้าเสาแรกเข้าไปนะ เป็น1ประตูไล่มา 1-4 นะครับแล้วก็จบเกมไปคือรูปเกมเนี่ย คือถ้าใครไม่ได้ตื่นดูนะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะรูปเกมเนี่ย ช่วง10นาทีแรก เพราะว่าประตูแรกที่ ยูไนเต็ดเขาได้เนี่ยคือได้นาทีที่6นะแต่ว่า5นาทีแรก ทั้ง2ทีมก็กำลังจับจังหวะแล้วก็เชลซีรู้สึกจะคึกคักด้วยเหมือนกันนะครับผมเล่นต่อบอลครองเกมด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าแมนยูไนเต็ดเขาก็ไล่ pressing อะไรต่างๆแล้วก็รอจังหวะที่เชลซีผิดพลาด มันเป็นที่คาดหมาย เวลาทุกทีมเจอเชลซีอยู่แล้วเวลา เชลซีเล่นบิวอัพแดนหลังทุกทีมจะต้องบีบเลยเพราะว่าเชลซีเป็นทีมที่นักเตะครองบอลไม่เก่งมากนะครับนี่คือหลักเลยนะครับจำแค่นี้เลยครับว่าเชลซี คิดถ้าจะคิดจะเล่นบิวอัพมันต้องใช้เวลายาวเวลาอีกนานกว่าจะอยู่ตัวกว่าจะลงตัวกว่าจะรู้ว่า ตำแหน่งและแต่ละตำแหน่งหน้าที่เป็นยังไงเคลื่อนที่ยังไงนะครับ แต่เกมนี้ชัดครับมันเลย ทำให้เกิด error นะครับผมส่วนบุคคล แล้วก็เวลาบิวอัพแดนหลังเนี่ย สูตรแลมพาร์ดจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งครับหลังคือแบ็กจะเติมสูงมากเลย แล้วจะเหลือกองหลังแค่2คนกับเอนโซ เฟร์นันเดสสังเกตง่ายๆครับเกมเนี่ย เดี๋ยวใครตื่นเช้ามาแล้วก็ไปดูย้อนหลังนะครับ full match นะครับใครเป็นสมาชิกของ True Vision น่าจะมีให้ดูนะครับไปดูได้นะครับ เชลซีจะเป็นอย่างนี้เลย มันทำให้ผมนึกถึงเกมที่ แลมพาร์ดคุมทีมในช่วงนั้นแล้วแพ้ยูไนเต็ด 4-0 อ่ะ ที่บุกเต็มที่โดยไม่สนหลังอ่ะ คล้ายๆครับแต่ว่ารูปเกมวันนั้นเชลซียังดีกว่าวันนี้นะวันนี้ ทุกอย่างมันทำมาดีแต่ทุกอย่างก็โยนทิ้งขว้างไปเหมือนกัน เหมือนเด็กได้ของแบบเด็กดีใจได้ของเล่นแป๊บนึงอ่ะแล้วแม่งเบื่อแล้วมันโยนทิ้งไปเช่นกันครับการสร้างโอกาสของเชลซีวันนี้มาทุกอย่างดีหมดแต่ จังหวะสุดท้ายจังหวะจบสกอร์จังหวะอะไรต่างๆโยนทิ้งขว้างเหมือนเขวี้ยงเกมทิ้งอ่ะ การโยนเกมอ่ะประมาณนั้นเลยนะครับทิ้งมันไป ครึ่งแรกจังหวะจ่าๆทั้งหมด3จังหวะนะครับ จังหวะแรกก็คือ คอนเนอร์กาลาเกอร์นะแล้วก็คายฮาวเวสแล้วก็มูดิกนะที่ แบบ เอนโซจ่ายให้แต่ว่า คือนักเตะแบบ เข้าใจอารมณ์ความมุ่งมั่นมากเกินไปไหมครับ มันทำให้แบบ ไม่มีความสุขุม ความละเอียดนะความสุขุมอ่ะ การเล่นที่แบบว่า ไม่ร้อนรนไม่รีบเร่งจนเกินไปนั่นแหละมูดิกขาดตรงนี้นะครับคือนักเตะมันก็เหมือน ความเข้าใจของ ปัญญาชนนะพูดอย่างนี้เลยนะครับคือผู้ใหญ่เนี่ยมันจะมีความสุขุมรอบคอบกว่าแต่ว่า ความกล้าหาญมันน้อยส่วนเด็กเนี่ยจะมีความกล้าหาญแต่ความ ประสบการณ์เนี่ยน้อย มูดิกเป็นอย่างนั้นเลยครับคือประสบการณ์ยังไม่มีมาก แต่ด้วยความขยันไฟในตัวเขาที่แบบพยายามจะช่วยทีมที่แบบพยายามจะเล่นให้มันดีแต่ความพยายามตรงนั้นกลับมาทำร้ายเป็น ดาบสองคมอ่ะ นะครับ มุ่งมั่น เจตนาดีแต่ มุมกลับ อีกด้านหนึ่งก็คือมันทำให้ ความสุขุมรอบคอบไม่มีมันขาดหายไปนี่คือสิ่งที่มูดิกต้องไปปรับแค่นั้นเลยครับ ผมบอกแล้วไงว่าโค้ชคนใหม่เข้ามาคือ แก้หลักๆเลยคือเอาเรื่อง mindset ก่อนครับ ก่อนที่จะลงไปในสนามเนี่ย mindset ก่อน วางแท็กติกวางอะไรต่างๆใส่ความคิดลงไปแค่นั้นเลยครับ ไม่ต้องอะไรมากฟุตบอลไปทีละขั้นครับ ใส่ mindset ก่อน อย่าใจร้อนอย่ารีบร้อนเล่นอย่างสุขุมใจเย็น ใส่ตรงนี้ลงไป เล่นด้วยความละเอียดตรงไหนในเกมที่มันเล็กๆน้อยๆก็อย่ามองข้ามจังหวะไหนที่ควรจ่ายควรจ่ายจังหวะไหนที่เห็นเพื่อนได้เปรียบ อย่ามองตัวเองเป็นหลักเพื่อทำสถิติตัวเองอะไรประมาณนี้คือเล่นอย่างเงี้ยก่อนครับ สถิติส่วนตัวมันค่อยมาตอนที่ทีมฟอร์มดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนเนี้ยคือเรื่องทีมกลับมาเป็นหนึ่งเดียวอย่างนั้นก่อนดีกว่าเรื่อง mindset ครับอย่างแรกเลย2คือเรื่องระบบเป็นเรื่องรองมา การเล่นอะไรต่างๆแค่นี้เลยครับ ไปปรับแค่นั้นมาดูเอเก้ก็เช่นกันครับชุกบูเมก้าก็พอกันคือนักเตะที่อายุน้อยๆเนี่ย mindset เช่นเดียวกับโฟฟาน่าที่วันเนี้ย ผู้บรรยายภาษาอังกฤษอะ ตำหนิเลยครับว่าเล่นบอลได้ไร้เดียงสามาก ลูกจ่ายลูกนั้นที่พลาดแล้วให้แรดฟอร์ดยิงลูกที่4 คือบอลมันไม่มีอะไรครับจ่ายไม่ตรงแค่นั้นเอง จ่ายเกินไปให้ ชาโลบาจะไปเอาแต่ นักเตะแมนยูมันถึงก่อนแล้วไง นั่นแหละครับ ความผิดพลาด นี่คือ mindset คือสมองหรือแบบสติสตังตอนนั้นมันไม่อยู่กับตัวแล้วตั้งแต่เชลซีเสียจุดโทษไปสติสตังเริ่มไม่อยู่แล้วเริ่มมามีอีกฮึดฮึดฮึดอีกเฮือกนึงอ่ะฮึดอีกเฮือกนึงต้องออกเสียงให้ถูกฮึดอีกเฮือกนึง ในช่วงเปลี่ยนตัว นาที82นั่นแหละเพิ่งมาฮึดตอนนั้นอีกรอบนึง เพราะตอนที่ส่งจัวเฟลิกกับคริสเตียนพูลิซิกลงมาเนี่ย ยูไนเต็ดเขาก็เปลี่ยนเกมครึ่งหลังเนี่ยตอนแรกนะครับครึ่งแรกเนี่ยเอนโซเฟร์นันเดสจะเล่นง่ายๆนิดหนึ่งแบบอาจจะไม่มีตัวไหนมาประกบเป็นชิเป็นกิจจลักษณะแต่ครึ่งหลัง เหมือนเอริกเทนฮากเขาสั่งบูโน่มาเลยบอกว่าคุณเป็นตัวรุกใช่ไหมเอนโซมันเป็นกองกลางที่อยู่ยืนลึก คุณไล่ประกบเลย จะเห็นเลยว่าครึ่งหลังในช่วง25นาทีแรกที่ผมดูเกมเนี่ย เอนโซจะโดนนักเตะแมนยูพัวพันอยู่ตลอดไม่ให้เล่นบอลง่ายไม่ให้พลิกบอลหรือหันหน้าไปข้างหน้า เข้าฝั่งแมนยูอ่ะให้หันหลังใส่ฝั่งตัวเองอย่างเดียวฝั่งเชลซีอย่างเดียวคือตัวเองเนี่ย จะออกบอลอะไรต่างๆเนี่ย มันโดนแมนยูเข้ามาขวางเหมือนเป็นกำแพงมาขวาง เส้นทางการออกบอลของเอนโซทั้งหมดเลย ประมาณนั้นครับแล้วก็บูโน่มาพัวพันด้วยซ้ำแล้วก็ เหมือนสั่งให้บูโน่ถ้ามีแรงก็ไล่แดนบนเชลซีประมาณนั้นนะครับ เล่นประมาณลักษณะอย่างนั้น เลยทำให้ทุกอย่าง มันดูยากลำบากสำหรับเชลซีครึ่งแรกเนี่ยโดน 2-0 คือลูกสองเนี่ยต้องชมคาเซมิโร่แล้วกันที่เขางัดบอลลูกนั้นไปโชว์เหนือนะครับผมโชว์เหนือ world class ของเขาไปก็ต้องยอมรับเลยว่าเขาทำดีไงนะครับ งัดให้ ทางซานโชแล้วก็ซานโชเปิดเข้าไปเสาไกลคือไม่ยิงเองนะเปิดเพื่อความชัวร์เห็นไหมเนี่ย mindset เห็นไหมความคิดก็คือแบบจะยิงเองมันก็อาจจะติดเซฟหรือคือความเป็นไปได้คือความชัวร์ไงเข้าใจไหม คือเห็นเพื่อนว่างมากกว่าแล้วมันโอกาสได้ประตูสูงกว่าส่งไปเลยครับมาร์ซิยาลว่าง แปเข้าไป 2-0 ครึ่งแรกเนี่ยทด6นาทีนะครับเพราะว่า มีเจ็บเล็กๆน้อยๆมีอาการบาดเจ็บที่รู้สึกจะนานหน่อยก็คือแอนโทนีนะของแมนยูนะครับ ข้อเท้ามั้งนะครับโดนชาโลบาสกัดหรือยังไงปะทะนะครับ 2-0 ไปครึ่งแรกจบไปก็คือ พอเชลซีเสียประตูก็เริ่มแบบประมาณว่าครองเกมได้อย่างเดียวครองบอลแต่ว่าการสร้างโอกาสอะไรต่างๆก็มีครับมีโอกาสบ้างอะไรบ้างแต่ก็ทำไม่ได้ไง นะครับ ลูกคายฮาแวร์ตตามจริงน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับส่วนลูกคอนเนอร์กาลาเกอร์ก็เช่นกันนะครับน่าจะทำได้ดีกว่านี้จริงๆมูดิกเนี่ย เขาพยายามแหละแต่ มันไม่ได้นะไอ้ลูกที่แปแล้วมันผิดเหลี่ยมออกไปลูกนั้นนะใกล้เคียงสุดแล้วนะที่เชลซีเกือบได้ประตูที่ น่าจะเป็นลุยส์ฮอลจ่ายให้มั้งนะครับถ้าจำผิดขออภัยแล้วกันเพราะว่าผมไม่ได้ไปดูย้อนนะ จ่ายมาแล้วมูดิกอ่ะ ไม่ขวาหรือซ้ายผมจำไม่ค่อยได้นะครับผมก็ขออภัยแล้วกันแต่เป็นจังหวะที่มูดิก แปผิดเหลี่ยมอ่ะแล้วบอลมันหลุดออกไปนะครับเป็นจนช่วงเวลาตอนนั้นที่เชลซีน่าจะนำแล้วอ่ะ ช่วงเวลานั้นนะครับ แต่กลายเป็นว่า ไม่ได้ประตูนะครับ นำหรือเสมอเนี่ยผมไม่ชัวร์นะผมขออภัยแล้วกันครับที่อาจจะพอดูเกมแล้วมันก็ แบบจัดจำลำดับความคิดอาจจะ ผิดพลาดตกหล่นตรงไหนก็ขออภัยแล้วกันนะครับส่วนครึ่งหลังลงมาเนี่ย ยูไนเต็ดก็ครองบอลระยะหนึ่งส่วนเชลซีก็กลับมาเหมือนเดิมครับก็ ครองบอลเยอะ คราวนี้ยิงเข้ากรอบบ้างนะครับเป็นยิงเข้ากรอบบ้างจังหวะแบบ มีลูกหนึ่งที่มูดิกตัดเข้าในแล้วก็ยิงแบบยิงจังหวะค่อยนะแต่ว่าทิศทางอ่ะมันพยายามทิศทางมันจะหนีมือ DKR แต่ DKR ปัดได้ลูกนั้นนะครับออกหลังไปนะครับ แล้วก็ จังหวะต่อๆมาเนี่ยคือแบบ บางทีเปิดล้นบ้างเปิดไม่ถึงบ้างอะไรแบบนี้นะครับขาดขาดเกินเกินอยู่อะไรแบบนี้นะครับ จนแล้วจนส่งจัวเฟลิกมาแทนคายฮาวเวิร์ตแล้วก็ ปูลิซิกแทนมูดิกนะครับในช่วงนาที 64 เนี่ย เกมมันก็ อาจจะดูดีขึ้นนิดหน่อยนะยกระดับนิดเดียวไม่เยอะมากนะครับผมเพราะว่าจัวเฟลิกลงมามันเก็บบอลได้ดีกว่าคายฮาวเวิร์ตเกมนี้ จังหวะเปลี่ยนตัวของคายฮาวเวิร์ตไปเหมือนไม่พอใจฟอร์มตัวเองหรืออะไรไม่รู้นะ แต่ว่าทำเป็นแบบเตะล้มอ่ะเตะแบบ ความอารมณ์ด้วยไม่พอความไม่พอใจอ่ะ ครับสำหรับคายฮาวเวิร์ต วันนี้เล่นแล้วมันอึดอัดเนี่ยครึ่งแรกยังพอมีบทบาทแต่ว่าครึ่งหลังเริ่มหายไปนะครับสำหรับคายฮาวเวิร์ต คือ ยูไนเต็ดเขาเล่นสไตล์แบบปิดเส้นทางอ่ะปิดไม่ให้เชลซีส่งบอลกันง่ายๆนะครับเล่นแต่พัวพันอยู่ริมเส้นไม่ซ้ายก็ขวาตรงกลางน้อยนะครับ เพราะว่ายูไนเต็ดเขาจะยืนกองกันซะเยอะนะครับผมแล้วก็ จนแล้วจนรอดนะมาโดนประตู ขึ้นนำห่างเป็น 3-0 นะจากจุดโทษนะลูกนี้โฟฟาน่าเสียเหลี่ยมให้บูโน่แต่มันก็ไม่ได้ว่าแบบเตะแบบพยายามจะเตะนะแต่ว่าคือพยายามสกัดเนี่ยแต่บอลมันไปแล้วแล้วก็อาจจะไปสะกิดขานิดนึงบูโน่ก็ล้มตามสไตล์ไปเลยนะครับผมจนเรียกจุดโทษแล้วก็ สังหารด้วยตัวเองเข้าไป 3-0 ลูก 4 เนี่ยอย่างที่บอกก็ไม่มีอะไรนะแต่ว่าโฟฟาน่าไปส่งบอลพลาด ส่งบอลไม่แบบไม่ส่งบอลให้มันถึงชาโลบาแต่กลายว่าส่งเผื่อ ชาโลบาไม่ได้ทันตั้งตัวด้วยก็เลย ไม่ถึงบอลทำให้นักเตะแมนยูไนเต็ดถึงบอลก่อนแล้วก็บอลมาเข้าทางแรดฟอร์ดก็ยิงติดเซฟนะหลุดเดียวเลย คือมันไม่เชิงหลุดเดียวแต่ว่าแบบเอาชนะโฟฟาน่าได้โฟฟาน่าพวดอีกนะครับโอ้โหวันนี้ผิดพลาดเยอะมากวันนี้นะสำหรับเวสลีย์โฟฟาน่านะครับ ถือว่าเป็นฟอร์มที่กองหลังสอบตกที่สุดเลยนะ ฟอร์มดีๆหน่อยผมให้กำลังใจอัสปิลิกต้าแล้วกันที่วันนี้แบบวิ่งอ่ะมีจังหวะวิ่งที่ โอ้โห คือฝืนสังขารผมก็งงว่าทำไมแลมพาร์ดไม่เปลี่ยนตัวนะตัวอื่นก็มีคนอื่นมาเล่นก็ได้ครับแบ็คขวาอะไรอย่างเงี้ย นะครับหรือจะเล่นหลัง3ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่กลายเป็นว่าเขาไม่ยอมอ่ะเหมือนให้อัสปิลิกต้าเล่นเต็มเกมแล้วเดี๋ยวเจอกับนิวคาสเซิลอีกพักแป๊บเดียวเองได้ลงด้วยนะครับผมได้ข่าวมา กลายเป็นว่าเล่นทั้งเกมแล้วโอ้โหกัปตันเดฟวันนี้ วันเนี้ย รู้สึกว่าจะชิงจังหวะ กับแรดฟอร์ดได้ดีนะแบบ วิ่งมีจังหวะหนึ่งที่วิ่งแล้วแซงแบบ เอาชนะแรดฟอร์ดได้อะไรประมาณนี้แต่พอแมนยูไนเต็ดส่ง กานาโชลงมาโอ้โหแบบ คือเหมือน หลานกับลุงวิ่งแข่งกันอ่ะนะผมก็ มันไม่ทันอ่ะนะผมแต่ว่ายังด้วยเหลี่ยมบอลด้วยความด้วยประสบการณ์ก็ทำได้ดีคือวันนี้กองหลังน่าแบบคือ น่าจะดูดีสุดอะ ในแผง back four นะสำหรับอัสปิเกต้านะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยไม่ต้องบอกครับเอนโซส่วนชุกูเมกาเนี่ยโอเคนะ ฟอร์มแบบสมมติเต็ม10ได้6เลยนะ เป็นผมนะครับเพราะว่า พอเวลาเขาได้บอลมันรู้สึก วางใจนิดนึงอ่ะแบบว่าอาจจะไม่เสียบอลอะไรโง่ๆนะไม่เหมือนกาลาเกอร์ใช่ไหมที่แบบ มีจังหวะหนึ่งที่แฟนบอลเอามาทำเป็นมีมแล้วมั้งผมว่านะจังหวะเลี้ยงไปแล้วแบบ หลักตัวเองมันเสียไปเสียหลักไปแล้วแบบจะล้มจะแบบจะลื่นจะอะไรก็ไม่รู้แต่ก็โดนนักเตะแมนยูสกัดออกข้างไปแบบทุลักทุเลมากอ่ะ ความขยันของเขามันเป็นดาบสองคมเหมือนเดิมเลยครับ ขยันจริงครับคล้ายๆมูดิกอะแต่มูดิกมันยังแบบมีอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันมากกว่าแต่คอนเนอร์กาลาเกอร์วันนี้แบบใช้แรงเปล่าประโยชน์อะ เหมือนคุณมีแรงมากแต่ใช้แรงไปกับ ด้วยความเปล่าประโยชน์อะต้องบอกอย่างนี้นะ ครองบอลทีก็กลัวจะโดนจะเสียบอลหรือเปล่าว่าจะเสียหลักหรือเปล่าว่าจะลื่นอะไรอีกเปล่าวะ นะครับ ส่วนแนวรุกเนี่ย อาจจะฟอร์มเสมอกันเพราะว่ามันไม่มีใครโดดเด่นนะครับกลายเป็นว่า จูอาฟิลิกที่ลงมาเกมเนี่ยแนวรุกคนเดียวนะที่แบบมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันอ่ะ มาดูเอเก้ก็มีจังหวะที่ลากเรือแต่ว่าด้วยจังหวะสุดท้ายเพื่อนทำไม่ได้ไงนะครับก็แก้ตัวแล้วนะว่าแบบไม่ได้อาจแบบจะเลี้ยงมากเกินไปอะไรเงี้ยก็มีการแก้ตัวบ้างนะสำหรับมาดูเอเก้แต่ว่าก็ต้องไปปรับใหม่อย่างที่ผมพูดไว้ช่วงต้นคลิปก็คือเรื่อง mindset เลยนะครับผมในการเล่นฟุตบอลอ่ะนะครับ ตรงไหนอะไรยังไงจังหวะไหนควรทำยังไงต้องมีโค้ชที่แบบ มาคอยแนะนำนะครับแนะนำเยอะๆเลยนะครับผมแล้วก็ค่อยใส่แท็กติกลงไปกับนักเตะนะครับ วันนี้เกป้าเนี่ยโอ้โหเซฟเยอะนะ ไอ้ลูก ครึ่งหลังที่ มาเลเซียปาดเข้ามาแล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่าฉลับนักเตะเชลซีหรือเปล่าฉลับมาแล้วแบบ มันทำให้เอริกเซนมันล้นไปแล้วแบบมันต้องใช้ขาหลังแบบ ตวัดขาหลังแต่ว่าแบบบอลมันเบากำลังจะเข้าประตูแล้วแต่ว่าเกป้ากระโดดปัดออกไปได้นะครับผมแล้วก็เกือบโดนคาเซมิโร่ยิงสวนออกมาแต่ว่ามันหลุดกรอบไปลูกนั้นนะครับ เซฟเยอะครับ วันนี้แรดฟอร์ดยิงก็ไม่ตรงกรอบใช่ไหมแล้วก็ลูกนึงก็เซฟนักเตะแมนยูอ่ะเซฟยิงเบายิงตรงตัวอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับผม นะก็ถ้าไม่เซฟวันนี้ก็อาจจะถึงครึ่งโหลก็เป็นได้นะครับผมในเกมนี้นะก็เลย ก็สงสารเขาอะเกป้านะครับวันนี้ รับภาระเยอะมากครับส่วน ลูกตีไข่แตก 1-4 ก็จัวฟิลิกอย่างที่บอกนะครับก็คือฮาคิมซีเยส ตวัดบอลลูกนี้เนี่ยคือได้เปรียบเลยแล้วแบบ จุดนั้นนะเชลซีหลุดขึ้นมาแล้วแมนยูน่าจะเหลือ3คนมั้งนะครับแล้วก็จัวฟิลิกเลี้ยงไปจนได้จังหวะยิงด้วยขวาแล้วก็เข้าเสาแรกเข้าไปนะครับผมนะบอลมันเลี้ยวหนีมือนะครับผมชัดเจนมากนะครับยิงเฉียบขาดดีครับสำหรับจูอาฟิลิกส์นะครับผมนะก็ประมาณนี้ครับสำหรับ เกมนี้นะก็จบไปครับเชลซีแพ้ไป 4-1 นะครับไปดูรายชื่อนะ ก็แลมพาร์ดจับมา 4-3-3 นะครับอาจจะ 4-2-3-1 ด้วยซ้ำนะเพราะว่าเหมือนกาลาเกอร์เล่นอิสระนะครับผม พวก3ตัวเกป้าแนวรับ back four ก็มีอัสปิเกต้าโฟฟาน่าชาโลบาและลุยส์ฮอลนะพอประกาศมาแนวรับแบบนี้โอ้โหผมเสียวทันทีเลย ผมแบบ โอ้โหว่าวันนี้โดนเยอะแน่ๆเลยก็กลายเป็นโดนไป4ลูกเลยแล้วโฟฟาน่าผิดเต็มๆไป2ลูกเลยนะครับผมก็เลย ไม่รู้ว่านัดหน้าเนี่ย นัดเกมกับนิวคาสเซิลวันอาทิตย์นี้เนี่ยจะได้โอกาสลงหรือเปล่านะอาจจะเป็นโอกาสของคูลิบารี่ก็ได้กับ เตียโกซิวานะครับนะก็ไม่แน่นะครับ ส่วนลุยส์ฮอลวันนี้เนี่ย มันก็มีจังหวะที่รับมือกับ แอนโทนีแต่ว่าแอนโทนีมันโดนเปลี่ยนไปก็เลยกลายเป็นว่าต้องมารับมือกับซานโชเพราะว่าแรดฟอร์ดโยกไปเล่นซ้ายนะครับของแมนยู ก็ถือว่ารับมือได้โอเคละกันครับระดับหนึ่งละกันเพราะว่าด้วยน้องเขาอายุยังน้อยนะครับก็รับมือได้โอเคละกันด้วยมีจังหวะหนึ่งที่เกือบเสียบอลแล้วใช้ความแข็งแกร่งของตัวเองในการบังบอลจากซานโชแล้วก็ หลุดไปได้แล้วก็ทำคือสามารถไปต่อได้นะครับผมก็ชื่นชมนิดนึงนะครับผมสำหรับลุยส์ฮอล ตรงกลางครับก็ชุกูเมก้ายืนกับเอนโซนะครับส่วน กาลาเกอร์ก็ยืนบนหน่อยแล้วก็แนวรุก3คนนะครับมาดูเอเก้ฮาเวสแล้วก็มิคาโลมูดิกนะครับประมาณนี้ส่วนสำรองใช้ไปเนี่ย5คนนะครับก็จูออเฟลิกแทนฮาเวสนะครับโพลิซิกแทนมูดิก ดาโทโฟฟาน่าแทนกาลาเกอร์ลอฟตัสชีกแทนชุกูเมกาแล้วก็ซีเยตแทนมาดูเอเก้นะครับก็ประมาณนี้สำหรับสำรองเต็มโควต้านะครับสำหรับเชลซี สถิตินะครับสถิติครึ่งแรกเนี่ยเชลซีคือ ครึ่งแรกกับครึ่งหลังเนี่ยแตกต่างกันตรงที่ว่าคือยิงเท่ากันแหละโอกาสยิงเท่ากัน7ครั้งแต่ว่า เชลซีครึ่งแรกยิงไม่เข้ากรอบเลย0ครับแต่ครึ่งหลังเนี่ยยิง7เข้ากรอบ5อย่างที่เห็นนะครับก็คือโอกาสยิง14ครั้งทั้งหมด เข้ากรอบ5นะครับ ก็ ประมาณนั้นนะครับส่วนที่ครองบอลเห็นไหม 58.8% คือเชลซีมันครองเกมในครึ่งหลังเยอะนะครับครองเกมครึ่งหลังเยอะ ครึ่งแรกก็ประมาณนึงอ่ะแต่ว่า ด้วยความเฉียบขาดของแมนยูวันนี้แมนยูชนะเราด้วยความเฉียบขาดแค่นั้นนะครับถ้าเขาทำได้ดีกว่านี้อาจจะโดนมากกว่านี้อาจจะยิงได้มากกว่านี้แต่ว่าบางทีเขาก็ทำส้มหล่นไปเองอ่ะทำตกม้าตายเองสำหรับแมนยูนะครับ สัมผัสบอลไป792ครั้งผ่านบอลไป598ครั้งนะครับ เตะมุมไป4ครั้ง1ใบเหลืองก็คือเอนโซนะครับ เสียฟาวไป6ครั้งนะครับสำหรับเชลซีนะ ก็ประมาณนี้นะโอกาสยิง14เข้ากรอบ5อย่างที่บอกนะคือครึ่งแรกเนี่ย เข้ากรอบ ยิงทั้งหมด7ไม่เข้ากรอบเลยนะ0นะครับแล้วก็ครึ่งหลังเนี่ยยิง7เหมือนกันเข้ากรอบ5นะครับก็ถือว่าครึ่งหลังทำได้ดีกว่านะครับผมแต่ว่ามันก็ได้แค่มาประตูเดียวมันก็ไม่ได้ช่วยให้เชลซีมีผลการแข่งขันที่ดีนะครับในเกมนี้ออกมาจากโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับผมก็ประมาณนี้นะ ก็ดูกันต่อไปเดี๋ยวปิดฤดูกาลแล้วนะครับผมนัดเดียวนะครับผมอดทนนิดนึงนะครับผมพอจบเกมกันนิวคาสเซิลผมว่าแฟนเชลซีน่าจะโล่งมากเลยนะครับผมเหมือนยกภูเขาที่ แบกอยู่ทั้งฤดูกาลออกจากอกไปนะครับก็ เริ่มต้นวันใหม่นะครับผมพอเข้าวันที่1มิถุนาเรามาตามลุ้นกันต่อแล้วก็ ไม่รู้ว่าข่าวอูกาเต้จะเป็นจริงหรือเปล่านะ65ล้านยูโรแต่ว่าไม่รู้นะเพราะสื่อมันยังไม่ได้แบบว่า ดังอะไรมากขนาดนั้นนะแต่ว่า คือเขาเป็นการลองดูว่ามันจริงหรือเปล่าแต่ไม่จริงก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่า เบื้องต้นเนี่ยมันน่าจะแบบแข่งกับเปเชนะเปเชเนี่ย เหมือนไม่เต็มใจจะจ่ายค่าฉีกสัญญามั้งแต่เชลซีพร้อมสู้อ่ะประมาณนั้นไม่รู้ว่าจะเอาอูกาเต้จริงๆหรือเปล่านะสำหรับเชลซีนะครับผมก็ตามดูกันนะ เดี๋ยว คือตามตลาดนักเตะหลักๆเลยเดี๋ยวผมจะไปทำในเพจนะส่วนคลิปเนี่ยอาจจะเป็นแบบ Academy of Blue นะก็อาจจะทำกิลฟิตทำไปยังไม่แน่ใจนะเดี๋ยวผมก็ดูอีกทีนึงนะครับผม เพราะว่าวันนี้มีชื่อเป็นตัวสำรองนะครับผมนะก็โอเคประมาณนี้แล้วกันนะยังไงก่อนจากไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะเพื่อ เป็นกำลังใจกับผมก็บางคนอาจจะตื่นดูไงนะผมว่าจำนวนไม่น้อยที่ตื่นดูแต่ว่า คือถือน้ำใจแล้วก็เรารักทีมไงเราก็ต้องดูอ่ะเป็นผมผมก็ดูครับมันไม่มีอะไรจะเสียว่า ฤดูกาลนี้มันจบไปนานแล้วแล้วก็เราก็ดูเพื่อ ด้วยความคิดถึงฟุตบอลและดูทีมเรารักไงเข้าใจใช่ไหมครับก็คือผมให้อารมณ์คือคิดอย่างเงี้ยครับผมคิดอย่างนี้คิดในแง่ดีแล้วกันแล้วก็หลังเกมมันมี เขาถ่ายภาพอะไรอย่างเงี้ยก็ แฟนเชลซีก็ปรบมืออะไรเงี้ยก็คือแบบ คือมันฤดูกาลมันไม่มีอะไรแล้วอ่ะแพ้มันก็เป็นเรื่องปกติไปแล้วแล้วก็ เฮฮาสุดเฮฮาปรบมือยิ้มอะไรไปนะครับผมก็ให้กำลังใจทีมไปนะครับผมเพราะว่า เดี๋ยวยังไงมันก็ทุกอย่างเนี่ยมันกลับมาเริ่มใหม่นะครับผมมีขึ้นมีลง เราเชื่อว่าทีมเชลซีอย่างเราเนี่ยอย่างทีมของเราเนี่ยน่าจะไม่ตกนานนะครับผมน่าจะกลับมาได้นะแต่กลับมาจะดีขนาดไหนนั้นต้องอีกเรื่องหนึ่งนะครับอยู่ที่มือของโปเชตติโน่ก็ ผมว่าแต่งตั้งก็เนี่ยหลังจบเกมนิวคาสเซิลนะผมว่ามันก็น่าจะแต่งตั้งได้แล้วนะครับผมจะได้ชัดเจนนะครับส่วนเมสันเมาส์เนี่ย ใกล้จะไปแมนยูคือถ้าไปก็ขอให้โชคดีนะครับผมไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับผมแต่ผมอยากให้ยืมตัวจัวเฟลิกซ์ต่อ ต่อให้เขาจะเล่นแย่แค่ไหนแต่ว่าเมื่อได้โค้ชใหม่แล้วใส่ mindset ใหม่ใส่ความเข้าใจในเกมใหม่ ผมว่านักเตะแต่ละคนมันอาจจะดีขึ้นเองนะครับผมก็ อย่ามองข้ามในจุดตรงนี้ครับยังไงก็ฝากไว้นะครับผมสำหรับทีมก็เชียร์ต่อไปเดี๋ยวเจอนิวคาสเซิลใช่ไหมวันอาทิตย์นี้นะครับ สี่ทุ่มครึ่งประมาณนั้นมั้งนะครับ ดูเวลาอีกนิดนึงนะผมไม่ค่อยชัวร์นะ น่าจะ สี่ทุ่มครึ่งอ่ะนะครับ สี่ทุ่มครึ่งทุกคู่นะครับที่เชลซีจะเล่นนะครับทุกคู่เลยนะ10คู่วันอาทิตย์นะครับ สี่ทุ่มครึ่งก็อย่าลืมติดตามแล้วกันนะครับผมเพราะว่านัดสุดท้ายแล้วเราก็จะไม่มีอะไรดูแล้วไงอาจจะไปดูคู่อื่นอย่าง ชิง FA ชิงยูโรป้าชิงคอนเฟอเรนซ์ชิงแชมเปี้ยนส์ลีกอะไรเงี้ยนะครับ ก็ดูสนุกสนานไปแบบสนุกสนานฟุตบอลก็จะลุ้นตามเชียร์ใครก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าเชลซีก็นัดสุดท้ายในคืนวันอาทิตย์นี้ครับก็ติดตามครับ สี่ทุ่มครึ่งนะเจอเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลยังไง ฝากไว้เท่านี้สำหรับช่วง AfterTheMatch ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับผมสวัสดีครับ